เออ วันนี้วันธรรมชัย หลวงพ่อบวชเข้าสู่ เพศสมณะ เกิดในเพศสมณะนี้ ห้าสิบสามปีแล้ว เผลอแป๊บเดียว ท่านก็เคย เปรยให้ฟังว่า เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน หลับตาลืมตาแป๊บเดียวเอาหมดไปอีกวันละ เผลอแป๊บเดียวเอาหมดไปอีก พรรษาละ อีกปีละ งั้นในคำสอนของท่านโอวาทของท่าน จะเน้นอยู่เสมอว่าชีวิตในโลกมนุษย์เรามีจำกัด ต้องใช้ทุกอนุวินาที ให้เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี และมโน ปณิธานของหลวงพ่อนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย ตอน ที่ท่าน เรียนหนังสืออยู่ มาศึกษาธรรมะคุณยายเนี่ย บอกหกโมงเช้า เตรียมตัวแล้วออกมา ไม่ได้ไปเข้าห้องเลคเชอร์ฟังเลคเชอร์ห้องเรียนอะไรนะ แต่นู่นไปวัดปากน้ำไปปฏิบัติธรรมกับคุณยายศึกษาธรรมวิชาปฏิบัติกับคุณยาย แล้วอยู่กับคุณยายนั่งธรรมะด้วยกันเนี่ย จนถึง นู่นน่ะหนึ่งทุ่มสองทุ่มยายไล่กลับแล้วนึงกลับ กว่าจะกลับมาถึงที่หอพักที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยสี่ทุ่ม เดินทางจากวัดจากจากมหาวิทยาลัยไปวัดปากน้ำเนี่ย ต้องโดยสารรถเมล์สามต่อ ใช้เวลาสองชั่วโมง แต่ว่าสองชั่วโมงนั้นน่ะ มันเป็นสองชั่วโมงที่ในการนั่งหลับตาบ้างยืนหลับตาบ้าง ถ้าได้ นั่งท่านก็นั่งหลับตาตรึกธรรมะไปเรื่อยๆถ้าต้องยืน ก็ยืนโหนราว รถเมล์นะแล้วก็ตรึกธรรมะไปเรื่อยๆขากลับก็เหมือนกัน นั้นทั้งวันทั้งคืนท่าน ตรึกธรรมะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา แล้วเมื่อ ไอ้ตรงนี้สิประทับใจของน้าเนี่ย คือ ใน งานเลี้ยงของ มหาวิทยาลัยเนี่ย เลี้ยงปีใหม่ก็ดี หรือเลี้ยงวันลอยกระทงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็อดไม่ได้ที่ เยาวชนนักศึกษาเนี่ย นิสิตนักศึกษาก็จะ สังสรรค์กันฟังเพลงร้องเพลงเต้นรำแล้วก็จะมีเหล้า มีเบียร์มีเหล้าเลี้ยงในงาน แล้ว ความรู้สึกของนักศึกษาตอนนั้นก็มองดูผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็กินเหล้านะ ตัวเองก็อยากจะเป็นผู้ใหญ่ไวๆ เรารู้สึกเป็นเรื่องโก้เก๋นะ ทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่ ก็มีแต่หลวงพ่อธรรมะเรานี่แหละ ตอนเป็นนิสิตเนี่ย รุ่นพี่ยื่นแก้วเหล้ามาให้กิน ไม่ครับ ผมถือศีล เท่านั้นไม่พอ อาจารย์นะ ยื่นแก้วเหล้ามาให้ลูกให้ลูกศิษย์ให้หลวงพ่อธรรมชโย กิน อ่ะดื่มซะหน่อย ท่านพูดเลยนะไม่ครับผมถือศีลครับ โอ้ มันเป็นความกล้าหาญนะ เป็นความกล้าหาญมากต้องกล้ามากๆนะ แล้วก็ยึดมั่นจริงๆเลย ถือศีลนี่มั่นจริงๆแล้วไม่เกรงใครจะคลาโอ้ยทำเป็นเคร่งอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เลย พูดอย่างองอาจและแน่วแน่ด้วยมั่นคงด้วยว่า ไม่ครับผมถือศีล เออ เรื่องนี้นี่ ให้ข้อคิดอย่างว่า ผู้ใหญ่เนี่ย จะทำตัว มีความประพฤติอะไรก็ตามนะ อยู่ในสายตาของ เด็กๆของเยาวชน ที่พร้อมที่จะเลียนแบบ ถ้าผู้ใหญ่เป็นต้นแบบที่ดี เด็กๆเยาวชนก็จะมองดีทำเดินตาม ทางที่ดีด้วย แล้วก็ ท่านก็ศึกษากับคุณยายมาตลอดจนบวช ในวันนี้เมื่อห้าสิบสามปีก่อน คนที่เบิกบานใจเนี่ยที่สุดเลยนะ เยอะมาก คนที่เบิกบานใจดีใจมากที่สุดคือ คุณยายอาจารย์ของเรา <laughs> คุณยายอาจารย์ของเราท่านรู้สึกท่านชนะ เอาหลวงพ่อมาบวชได้แล้ว มันต้องฝ่าอุปสรรคหลายอย่างนะ กว่าจะได้หลวงพ่อมาบวช ไม่ใช่หลวงพ่อไม่อยากบวชหลวงพ่อจะบวชแต่มันก็จะมีอะไรมาขวางนิดๆหน่อยๆแต่หลวงพ่อไม่ได้เป็นอุปสรรคจะบวชก็บวช เราลองดูตัวของเราเองนะว่าเรา ปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องเจออุปสรรคแบบนี้หรือเปล่า ต้องเจอปัญหาอะไรแบบนี้หรือเปล่าเทียบกันดูเลย แล้วเราจะได้เกิดกำลังใจว่าเฮ้ยอย่างเราเนี่ยสบายมากเลย เพียงแต่เราขี้เกียจหรือว่าละเลยเท่านั้นเองแหละ ต้องดูครูบาอาจารย์ของเราท่านลำบากนะ จะมานั่งสมาธิอย่างคุณยายแบบนี้ต้องทำงานบ้านการ ช่องจนเสร็จเรียบร้อยแล้วคอยย่องขึ้นไป นั่งบนดาดฟ้าแบบนี้ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆพวกเราต้องย่องไปบนดาดฟ้าไหมเนี่ย ไม่ต้องนะ ให้นั่งอย่างสบายๆนั่งโยกไปโยกมา <laughs> แล้วมโนปฏิฐานที่หลวงพ่อ ตั้งใจบวชมาเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แล้วท่านบวชแบบท่านบอกว่าท่านบวชอย่างมีเป้าหมาย อยากจะฝึกตัวเองให้เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย พอวันที่หลวงพ่อบวชได้แล้วเราไปปฏิบัติธรรมที่ชัดเจนอะ อยู่บนดอยสุเทพ ไปปฏิบัติธรรมที่นั่นนะ พรรษายังไม่มากเลยนะ ยี่สิบ ประมาณสัก ยี่ยี่สิบ ประมาณสักแปดเก้าพรรษา เก้าพรรษา ท่านประกาศเลยนะ มมโนปณิธานของหลวงพ่อเนี่ย ที่ณผาดำ จังหวัดเชียงใหม่ ที่ดอยสุเทพนั่นแหละ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทวยเทพผู้สถิตณผาดำเอ่ย ข้าผู้ครองผ้ากาเสาพัด อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ จะขอปักธงรบอหิงสาปรโมธัมโม ขึ้นณที่นี้ แล้ว ในดวงใจข้า เหนือขุนเขาอันเป็นสิริ ซึ่งเป็นที่สถิตแห่งจอมไทย ข้าขอประกาศว่า ข้าจะขอพลีชีพนี้เพื่อพระพุทธศาสนา จะบ่มบารมีให้แก่รอบ จะยกตน และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากกองทุกข์ ตราบใดที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ยังเข้าพระนิพพานไม่หมด ข้าก็จะอยู่เยี่ยงนี้ เพื่อย่ำธรรมเพรีโปรดสัตว์โลกต่อไป และจะเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย ขอสันติสุขจงมีแก่สรรพสัตว์เทอญ
สาธุ
โอ้เป็นมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่มากเลย และนี่คือ ต้องการไปถึงที่สุดแห่งธรรม หลวงนาได้เคยได้ยินแบบนี้เข้านิพพานเป็นคนสุดท้ายเนี่ย ก่อนนั้นก็มา แล้วไปอยู่ใน มหายานคัมภีร์มหายานพ่อหลวงนาก็ศึกษานั้นมาก่อนบวชเหมือนกัน มีพระโพธิสัตว์หลายพระองค์เลยนะ ต้องการเข้าพระนิพพานเป็น องค์สุดท้าย เพราะอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่อง เรื่องที่ เล่นๆเลยนะ ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเลยต้องยิ่งใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูคลิปตอนที่หลวงพ่อ เมื่อท่านบวชมาได้สักระยะหนึ่งนะตอนนี้ จำไม่ได้ว่าท่าน พรรษาที่เท่าไหร่แล้วนะ แต่ท่านพูดเอาไว้ ในคลิป คลิป มโนปฏิฐานตอนบวช ตอนเป็นหนุ่มนาทีกว่าๆมั้งลองดูกันนะ
มาบวชนี่ อยากจะมีเวลาว่างมากๆสำหรับที่จะศึกษา พระธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แตกฉาน จนกระทั่งไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ แล้วก็ อันที่สอง ก็อยากจะนำความรู้ปฏิบัติต่างๆที่ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ ไปแนะนำสั่งสอนชาวโลก ให้ชาวโลกทั้งหลายนี่ได้ เข้าถึง สัจธรรมภายใน ได้เข้าถึงสิ่งที่ดี คือถึงพระธรรมกายนี่เป็น เป็นเป้าหมายหลัก สองอย่าง จึงทำให้ มาบวชและก็มาสร้างวัด โดยชักชวนหมู่คณะ ให้มารวมกันมีหลวงพ่อตาเป็นต้นและทีมงาน ได้ทุ่มเททั้งจิตใจเพื่อการนี้ เพราะฉะนั้นเรามีวัตถุประสงค์สองอย่างนี้เท่านั้นแหละ ดังนั้นข้อกล่าวหาอะไรต่างๆที่ว่า ใช้วัดเป็นเครื่องมือในการ แสวงหาทรัพย์มาเพื่อความร่ำรวยไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นไปตามที่ข้อกล่าวหา แต่ความจริง เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เนี่ย เมื่อ เราทั้งทีมเนี่ยที่ทุ่มเทชีวิตใจในการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังรักษาเป้าหมายมโนปณิธานอย่างนี้ต่อไป และมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าเลยว่า จะทำงานต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจนกว่า เป้าหมายสองอย่างจะบรรลุเป้าหมาย คือ หลวงพ่อและทีมงานได้ ไปถึงที่สุดแห่งกองทุกข์คือดับทุกข์ได้ถึงที่สุดแห่งธรรมและชาวโลกทุกๆคนได้เข้าถึงพระธรรมกายเข้าถึงสันติสุขภายใน โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์
สาธุ เนี่ยท่านจะย้ำมโนปฏิฐานตลอดไม่มีเปลี่ยนเลยตั้งแต่ก่อนบวช แล้วก็บวชยังมีเป้าหมายแล้วก็ปฏิ ปฏิภาปฏิทานอันนี้มั่นคงมาตลอด ตอนนี้จำไม่ได้ว่าพรรษาที่เท่าไหร่นะใครรู้ช่วยบอกหน่อย แล้วก็หลวงพ่อก็ ขนขวายกระตือรือร้น กระหายที่จะปฏิบัติธรรมศึกษาวิชาธรรมกายมา ตลอดโดยไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าจะมีภารกิจมาก มากเพียงใดก็ตามเนี่ย ก็จะเจียดเวลามาปฏิบัติธรรม ไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ทำเรื่อยมาจนทั้งบัดนี้ บัดนี้นี่ที่นี้ในใน ที่บันทึกเอาไว้นี่ไม่ทราบพศอะไรนะ <laughs> แล้วที่ ท่านทำก็เพราะว่าท่านตั้งใจอยากจะพ้นทุกข์ อยากจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง อยากรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงไปรู้ไปเห็นอย่างไร หลวงพ่อก็อยากจะไปรู้ไปเห็นอย่างนั้นบ้าง แล้วก็เรื่องที่อยากจะรู้เรื่องราวความเป็นมาของตัวเองว่าก่อนหน้านี้ เป็นอย่างไรมา แล้วปัจจุบัน ในอนาคต จะเป็นอย่างไร แล้วท่านก็สอนตัวเองให้มีความขวนขวายกระตือรือร้นที่กระหายที่ปฏิบัติ ธรรมศึกษาวิชาธรรมกายต่อไป แล้วท่านก็มองลูกลูกๆทุกคน ก็อยากจะ ให้เป็นแบบนี้บ้างให้เป็นพระแท้เณรแท้ อุบาสกแท้อุบาสิกาแท้ ถ้าพระถ้าเณรก็อยากให้ได้สามปอ ปออะไร สามปอเออเออเออใช่ใช่ต้องอย่างนั้นนะ เออดีแล้ว ปอตัวนี้นี่เป็นปอธรรมะนะไม่ใช่ปอทางโลกนะเออเออเออ ปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวท อืม นี่ทางธรรม แล้วอยากให้ลูกทุกคนเป็นแบบนี้ด้วยศึกษาไปอยากให้ลูกจริงๆเป็นพระกับพระแท้เป็นเณรก็เณรแท้ แล้วก็ ท่านก็จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ตอนนั้นท่านเป็นเจ้าเจ้าวาดอยู่นะ ต้องรับภาระตลอดยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็ทั้ง คิดด้วยว่า จะทำอย่างไร ขณะที่ฉัน ก็ดี หรือเข้าห้องน้ำห้องท่าก็คิดอยู่ตลอดเวลา ว่าจะเอาอย่างไร จะทำยังไงจะเอายังไง เพื่อที่ให้พระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ตั้งมั่นและขยายออกไปได้ ให้พระศาสนาเราเดินได้เพราะว่าขณะนี้ พระศาสนาถูกย่ำยีมากมาย ทำอย่างไร เราถึงจะปกป้องพระพุทธศาสนาเอาไว้ได้ ถึงคิดอย่างนั้นเลยนะ ทำอย่างไรพระพุทธศาสนาน่ะจะขยายไปสู่ชาวโลก โอ้ คิดใหญ่นะคุมทั้งโลกเลย อยากจะให้ชาวโลกทุกคนมีโอกาสมาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของชีวิตตัวเอง ว่าเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายชีวิต คำตอบทั้งหมดมีอยู่ในพระพุทธศาสนา ในคำสอนที่มีมรรคมีองค์แปดเท่านั้น จึงจะตอบข้อสงสัยเหล่านี้หมดไปได้ แต่ท่านคิดอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วความคิดของพ่อเนี่ย ยิ่งใหญ่ ไม่อยากให้มนุษย์ทุกคนเกิดมาตายฟรี เป็นโมฆะบุรุษ ที่ไม่มีแก่นสารในชีวิต รู้สึกเสียดายแทนเขาว่าเกิดอุตส่าห์เกิดเป็นมนุษย์แล้ว พระธรรมกายก็มีอยู่ในตัว ความสุขก็มีอยู่ในตัว ถ้ามีใครไปชี้แนะสักนิดหนึ่งอ่ะ เขาก็สามารถเข้าถึง พระรัตนตรัยในตัวได้ สามารถเข้าถึงความสุขในตัวได้ ไม่ต้องไปลบไปลาไปฆ่าฟันหรอก สามารถหาความสุขในตัวได้ ไม่ต้องไปเรียกร้องอิสระเสรีภาพอะไรทั้งนั้นเพราะว่าอิสระเสรีภาพจริงๆต้อง ปลอดจากกิเลส ไม่ถูกกิเลส โลภโกรธหลงมาพันธนาการนั่นจริงๆเป็นชีวิตที่ อิสระอิสระภาพจริงๆ นี่คือความคิดที่มีมาตลอด ทั้งคิดปกป้อง คิดจะขยายไปด้วย แล้วก็มองต่อไปว่าใครจะเป็นปราการที่สำคัญของพระศาสนา ที่จะขยายธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกไปให้ได้ทั่วโลก มองไปมาไม่มี นอกจากพระภิกษุ สามเณร อุบาสกอุบาสิกา มีทั้งช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลัง สนับสนุนกันไป อย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็เมื่อกี้นี้ เมื่อเช้าก็สองกล่าว ตอนบ่ายก็สี่กล่าวเนี่ย นี่แหละที่จะเป็น ช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังคอยสนับสนุนกันไป ให้พระเณรเป็นช้างเท้าหน้า อุบาสกอุบาสิกาเป็นช้างเท้าหลังต่างเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกัน ให้ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จไปให้ได้ นั่นหมายความว่าหลวงพ่อจะต้องคิด ว่าจะทำอย่างไรเนาะ ให้พระ เณรอุบาสกอุบาสิกาเป็นพระแท้ เป็นเณรแท้ เป็นอุบาสกแท้เป็นอุบาสิกาแท้ เป็นพุทธบริษัทสี่ที่โลกต้องการ เพราะโลกขาดแคลน อยากได้ที่พึ่ง อยากได้คำแนะนำที่ดี อยากได้ตัวอย่างดีๆให้ดู เขาจะได้ทำได้ถูกต้อง วันหนึ่งคืนหนึ่งหลวงพ่อคิดแบบนี้ใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันอยากจะเห็น พระภิกษุสามเณร สามปอ อุบาสกอุบาสิกาสามปอ คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทให้ได้ ก็เป็นแบบนี้แหละ งั้นจะเห็นหลวงพ่อท่านสนับสนุนการศึกษา ปริยัติ แล้วก็สนับสนุนการปฏิบัติโอ้ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยง่ายแต่ลึกใช่ไหมไปกันทั่วโลกเลยอ่ะ โอ้แล้วทุกคนส่งผลกลับมานี่ มีความก้าวหน้ามากเลยปฏิบัติธรรม แล้วต่อไปทั่วโลกนะ ถ้าเข้าถึงความสุขภายในนะ จะไม่โลกจะไม่มีสงคราม โลกจะไม่มีความขัดแย้งกัน โลกจะมีแต่สันติสุข แล้วก็สุขแบบ ถาวรด้วย ไม่ต้องแรงกันแล้วนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นเราโชคดีนะที่ได้มา เวลาทำบุญอะไรต่ออะไรก็ไปบูชาธรรมท่านท่านจะได้ทำงานเอารวมบุญกันใหญ่ แล้วก็ ทำให้ โลกงานของท่านงานใหญ่ งานที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์งานที่ทำให้ชาวโลก เข้าถึงพระธรรมกายกัน สิ่งที่หลวงพ่ออยากได้อยู่ในใจมี แบบนี้ท่านพูดอยู่เสมอ อยากให้ชาวโลก ได้รู้ว่า ในตัวของ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีพระธรรมกายอยู่ในตัวนะ แล้วก็อยากให้ชาวโลกได้ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัว นี่มโนปฏิทานของพ่อ แต่ในความคิดแบบนี้เนี่ยก็ บางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ แต่เดี๋ยวลองดูซิหลวงพ่อข้างหลังสุดเนี่ยหลวงพ่อพูดอีกทีตอกย้ำเลยนะ ว่ามโนปฏิทานนั้นเนี่ยยังอยู่ ขอขออีกคลิปหนึ่ง
ส
สองนาที
แต่ครูวิทยาขอถือโอกาสนี้เลย ได้บอกนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ทั่วโลกฟังอีกทีนะจ๊ะว่า ไม่ได้เล่นการเมือง ไม่ได้สนใจ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ได้คิดเป็นใหญ่เป็นโตไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม ไม่มีอยู่ในหัวใจ ถ้ามีไม่มาบวชเนาะ ไปเป็นนายกแล้ว ถ้าเขาให้เป็น อย่างน้อยก็นายกอบต หรือนายกสมาคมอะไรสมาคมหนึ่ง นี่จ้ะ เป็นไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้สน สิ่งที่สนก็คือเนี่ยนะ สน อยากจะศึกษาคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าท่านสอนอย่างไร เพราะว่าอยากจะพ้นความทุกข์ทรมานของชีวิต อยากจะพ้นจากวัฏฏะอาพูดง่ายๆวัฏสังสารเนี่ยนะ ทีนี้ก็อยากจะศึกษาให้มันถูกต้องเพราะเวลามันมีน้อยในโลกนี่ เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็จะตายแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ส่งทีมไปทั่วโลกเลย มีบันทึกในคัมภีร์โบราณอักษรโบราณเกี่ยวกับคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะรวบรวม เอามาสอนตัวเอง แล้วก็ใครอยาก เรียนรู้ก็แบ่งปัน หรือไปอ่านเอาเองอะไรอย่างงี้ อย่างงี้นะ อ่ากลับกลับกลับ นั่งหลับตา พระธรรมกายในตัวเพราะเห็นมีอยู่ในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับเรื่องธรรมกาย ทั้งเถรวาทและมหายานอะไรต่างๆแล้วนั่นนะ และโดยเฉพาะที่พระเดชหลวงปู่คุณยาย ที่ท่านค้น แล้วก็ท่านนำมาสั่งสอนถ่ายทอดแล้วก็สืบทอดมาเรื่อยเนี่ยอยากตรงนั้น อยากบอกชาวโลกทุกคนให้รู้ในตัวมีพระธรรมกาย นี้เนาะ และอยากจะนั่งหลับตาไปค้นฉากหลังนู่น เออที่ทำให้มวลมนุษยชาติเนี่ย มีความแตกแยกแตกต่าง แตกแยก แตกต่างทั้งเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีดินอากาศฟ้า สารพัดหมดเลยอย่างเงี้ย ใครเอาความไม่รู้มาใส่มนุษย์ อย่างนี้นกกว่าเยอะ โอ้ นุกนุกชอบมันนี่เนาะแต่เขาก็พยายามที่จะบริจาคว่าครูใหญ่เล่นการเมือง พระธรรมกายเล่น ไม่เล่นจ้ะถ้าเล่นไม่ยากแต่มายากตอนเอาจริง เพราะนั้นจึงไม่เล่นเนี่ยไม่เล่น นี่เนาะเออ มันมันมันเป็นจะอีนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีสุดนะตอนนี้นะ บวชพระแหละดี
สาธุเห็นไหม หลวงพ่อท่านมีมโนปณิธานที่แน่วแน่นะตั้งแต่ก่อนบวช เริ่มบวชบวชมาพักนึง จนกระทั่ง มีอายุมากขึ้นแล้วเนี่ย มโนปณิธานของท่านไม่เปลี่ยนแปลงเลย เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราที่เป็นลูกหลาน หลวงพ่อหลวงปู่คุณยายเนี่ย ให้ รับเอามโนปณิธานของหลวงพ่อ เป็นเช่นนี้บ้างนะ เดินตามท่าน คิดแบบท่านเดินตามท่าน เราจะได้เป็นอย่างท่านนะ ก็ขอ มาทบทวน มโนปฏิฐานอันยิ่งใหญ่ ในวันนี้ โดยปรารภ ว่าเป็นวันธรรมชัยของหลวงพ่อ ห้าสิบสามปีแล้ว ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะ
สาธุ
อ่ะบูชาพระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมหามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ และยอดนักสร้างบารมีทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัวบริษัทปริวาร ทั้งที่มีอยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก และชาวโลกทั้งหลายจงปลอดภัยจาก โรคโควิด สิบเก้า และให้เข้าถึงพระธรรมกายกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ